I wake up. Yeah. I wake up.
จากตัวอย่าง The Suicide Squad ที่ออกมาด้วยกัน 2 ตัวแล้ว จะเห็นว่าตัวละครที่น่าเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักก็คงจะไม่พ้น Bloodsport ที่แสดงโดยนักแสดงไอริส เอลบา ซึ่งจริงๆ ตัวละครนี้แทบจะไม่มีบทบาทในจักรวาล DC สักเท่าไหร่เลย ตัวดังก็ไม่ใช่ ตัวรองก็ไม่เชิง เพราะตัวละครของเขาอยู่ในระดับเกรด C หรือ D ก็ว่าได้ แต่จะว่าไปตัวละครใน The Suicide Squad ก็เป็นตัวระดับเดียวๆกันเกือบหมดเลยนะครับ ทั้ง TDK Weasel Polka Dot Man และก็ไม่ได้อิงจากทีมไหนเลยของ Suicide Squad ในฉบับ comic ถือว่าเป็นความสดใหม่ ที่เราจะได้พบกันในหนังฉบับนี้ ซึ่งการดันตัวละครที่ไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ก็คงจะได้ลดความกดดันของความคาดหวังแฟนๆ ที่จะต้องคิดว่าตัวละครของฉันจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับ Bloodsport ดีกว่า ว่าที่มาที่ไปของเขาเป็นอย่างไร
Thumb down that, no drip this. Tell 'em run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck. But first I stretch. Tell 'em run it up.
Bloodsport ชื่อจริง โรเบิร์ต ดูบัว ปรากฏตัวครั้งแรก Superman volume ที่ 2 เล่มที่ 4 ในปี 1987 สูง 185 เซนติเมตร น้ำหนัก 105 กิโลกรัม ตาสีน้ำตาล ผมสีดำ สร้างสรรค์โดยคุณจอห์น เบิร์น เรื่องราวของโรเบิร์ต ดูบัว เริ่มต้นในช่วงสงครามเวียดนาม โดยเขาได้ถูกหมายเรียกให้ไปเป็นทหารในสงคราม แต่เพราะความกลัวที่ต้องลงสู่สนามรบ ทั้งที่เขาไม่อยากไป ทำให้ตัดสินใจหนีปัญหาด้วยการออกนอกประเทศ บินหนีไปที่ประเทศแคนาดา ซึ่งน้องชายของเขา มิกกี้ ดูบัว จึงต้องไปทำหน้าที่ในสงครามแทนพี่ที่เวียดนาม แต่ทว่าในศึกสงคราม มิกกี้บาดเจ็บสาหัส ถึงขั้นเสียทั้งแขน เสียทั้งขาทั้งสองข้าง กลายเป็นคนพิการที่สภาพดูไม่ได้ เมื่อโรเบิร์ตทราบเรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกผิดในใจ ว่าเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องชายต้องพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทำให้เขาเสียสติอย่างหนัก ต้องเข้าออกโรงพยาบาลที่แคนาดานานกว่า 12 ปี แต่อยู่มาวันหนึ่ง โรเบิร์ต ดูบัวก็หายตัวไปอย่างลึกลับ จนเมื่อวันหนึ่ง ระหว่างที่จิมมี่โอเซนตากล้องประจำสำนักข่าว Daily Planet กำลังทานข้าวอยู่ในเมืองเมโทรโพลิส ก็เกิดเหตุการณ์กราดยิงในร้านอาหารทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 27 คน โดยเป็นฝีมือของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า Bloodsport เขาฆ่าผู้คนอย่างเลือดเย็น และยังป่าวประกาศพูดถึงชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ามิกกี้กับตัวเอง ว่าพวกเขาไปสู้รบในสงคราม เพื่อไม่ได้ให้สังคมอเมริกันเป็นแบบที่เป็นอยู่ในตอนนี้ และเขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์หนีออกไปเลย เมื่อจิมมี่เรียก Superman ให้มาที่เกิดเหตุ สภาพของสถานที่และศพคนตายเกลื่อน ก็ทำให้ Superman ถึงกับรับไม่ได้เช่นกัน เขารีบตามบลัดสปอตจากไอความร้อนของมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับหนีไป จนตามมาพบว่าบลัดสปอตได้มาอาละวาดอยู่ที่ลานโบว์ลิ่ง เมื่อ Superman มาถึง เขารีบเข้าไปจัดการบลัดสปอตช่วยตัวประกันออกมา แต่เขาก็ประมาทเกินไป เพราะไม่รู้ว่าชายคนนี้มีพลังความสามารถพิเศษ นั่นก็คือเขาสามารถเสกอาวุธปืนออกมาจากมือได้ และปืนที่เขาเสกขึ้นมาก็คือ ปืนพกที่บรรจุกระสุนคริปโตไนท์จุดอ่อนของ Superman ซึ่งเขายิงไปที่ Superman จนบาดเจ็บสาหัส
Robert Dubois. He's in prison for putting Superman in the ICU with a kryptonite bullet.
และบลัดสปอตกำลังจะยิงจ่อหัว Superman เพื่อปลิดชีพเขา แต่ทว่าจิมมี่โอเซนได้ตาม Superman มาทัน แล้วก็หยิบปืนที่บลัดสปอตทำตก มาช่วยบุรุษเหล็กได้ทันการ บลัดสปอตจึงโยนระเบิดควัน และก็หายตัวไปอย่างลึกลับ บาดแผลของ Superman ที่โดนกระสุนคริปโตไนท์ยิงทำให้เขาต้องรีบเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลเป็นอย่างด่วน คุณหมอบอกว่าอาการของ Superman โคม่ามาก โดยพวกเขาต้องเอากระสุนคริปโตไนท์ออกมา โดยใช้วิธียิงรังสีคริปโตไนท์อ่อนๆ เพื่อให้มีดสามารถผ่าผิวหนังของ Superman ได้ ระหว่างนี้เองเราก็รู้ผู้อยู่เบื้องหลังบลัดสปอตแล้ว นั่นก็คือเล็กซ์ลูเทอร์ เขาได้ว่าจ้างบลัดสปอตแบบอ้อมๆ ผ่านตัวแทน เพื่อไปฆ่า Superman ซึ่งบลัดสปอตก็คือโรเบิร์ตโดบัวที่กล่าวข้างต้นนั่นแหละครับ และสภาพจิตใจเขาไม่ปกติทำให้เขาออกไปอาละวาดฆ่าประชาชน แทนที่จะฆ่า Superman และก็ได้อุปกรณ์ไฮเทคจากเล็กซ์คอร์ปที่สามารถวาร์ปอาวุธมาไว้ในมือได้ บลัดสปอตยังคงอาละวาดไม่เลิก Superman พยายามหยุดเขาด้วย แต่ตอนนี้ร่างกายยังอ่อนแรงลง จึงแพ้อาวุธที่บลัดสปอตวาร์ปมาโจมตี ตอนนั้นเองเล็กซ์ลูเทอร์ก็สั่งให้คนมาจัดการบลัดสปอตทิ้ง เพราะเขาก็ไม่ได้ต้องการให้บลัดสปอตออกไปเข่นฆ่าผู้คน แต่บลัดสปอตกลับไม่รู้ครับว่าเล็กซ์ลูเทอร์เป็นคนว่าจ้าง เพราะว่าสติของเขานั้นเตลิดไปแล้ว เขาจึงวาร์ปเอาปืนบาซูก้ามาถล่มพวกกองทัพของเล็กซ์จนแตกกระเจิง จนกระทั่ง Superman เข้าใจการทำงานของการเรียกปืนของบลัดสปอตเพราะในตอนแรกเขานึกว่าบลัดสปอตสามารถสร้างปืนเสกตามนึกคิด แต่จริงๆ มันเป็นการวาร์ปเอาปืนออกมาจากอีกตำแหน่งหนึ่ง เขาจึงใช้ Heat Vision สร้างความร้อนรอบๆตัวบลัดสปอตให้มากพอที่สามารถละลายสสารเคลื่อนย้ายอาวุธจนมันหลอมละลายได้ จึงใช้วิธีนี้ปลดอาวุธบลัดสปอตได้อยู่หมัด เมื่อเขาเรียกอาวุธมาที่มือ อาวุธพวกนั้นก็จะโดนความร้อนหลอมละลายไปครับ แต่บลัดสปอตไม่ยอมแพ้ เขาบอกว่าแม้จะย้ายอาวุธมาไม่ได้ แต่เขาสามารถสั่งการคลังอาวุธให้ระเบิด หรือยิงพร้อมกันได้ โดยการกดปุ่มปุ่มเดียว การทำลายล้างของมันจะเป็นวงกว้างมาก จนเมโทรโพลิสอาจจะกลายเป็นเมืองเถ้าถ่าน แต่จิมมี่โอเซนได้มาหยุดแผนการนั้น โดยการพาน้องชายมิกกี้ที่พิการมายังสถานที่นี้ เพราะจิมมี่จำได้ว่าบลัดสปอตเวลาอาละวาดชอบพูดถึงคนที่ชื่อว่ามิกกี้ เขาเลยไปสืบดูถึงความเกี่ยวข้อง จนพบว่ามิกกี้เป็นน้องชายพิการของบลัดสปอตและเมื่อมิกกี้มาถึง เขาขอร้องให้โรเบิร์ตหยุดเถอะ สงครามได้จบลงแล้ว เราแพ้ในสงครามเวียดนาม และอเมริกาก็ต้องการลืมเรื่องราวนั้น รวมถึงเราด้วยที่อยากจะลืมความเจ็บปวดจากสงครามเหล่านั้น บลัดสปอตคืนสติและหยุดความโกรธแค้นของเขา จากนั้นเขาจึงถูกนำไปขังคุกครับ แต่บทบาทของโรเบิร์ตดูบัวก็ไม่ปรากฏบ่อยนัก แต่ก็มีช่วงหนึ่งครับ ที่เขาปรากฏตัวในวิกฤตจักรวาล JLA Avengers โดยเป็นหนึ่งในวายร้ายที่บุกไปโจมตี Avengers โดยเขาต่อสู้กับ Iron Man แต่ด้วยความช่วยเหลือของ Green Lantern และกัปตัน อเมริกา สามารถจัดการกลุ่มตัวร้ายที่บลัดสปอตร่วมอยู่ได้ และเขาก็ถูกจับไปขังคุกอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างที่โรเบิร์ตดูบัวอยู่ในคุก ก็ได้ปรากฏบลัดสปอตคนใหม่ขึ้นมา บลัดสปอตคนที่ 2 เขามีนามว่าอเล็กซานเดอร์เทรนต์สูง 185 เซนติเมตร หนัก 86 กิโลกรัม ตาสีฟ้า ผมสีบลอนด์ สร้างสรรค์โดยคาร์ลแคสเซิลและแบร์รี่คิดสัน อเล็กซ์เทรนต์คือเด็กชายที่เติบโตมาด้วยสภาพแวดล้อมแห่งความเกลียดชัง เพราะครอบครัวของเขาคือหนึ่งในสมาชิกลัทธิอารยาบราเธอร์ฮูดกลุ่มคนขาวเหยียดสีผิวแบบสุดขั้ว มิหนำซ้ำพ่อของเขายังเป็นนายอำเภอของเมือง จึงสามารถใช้อำนาจหน้าที่ในการใช้ความรุนแรงต่อกลุ่มผิวสีอีก โดยอเล็กซ์เป็นเด็กที่เกิดจากการทดลองของลัทธิที่ต้องการสร้างผู้เหนือมนุษย์ในการเข่นฆ่าคนสีผิว โดยแม่ของเขาเป็นอาสาสมัครร่วมทดลอง โดยกลุ่มลัทธินี้จะโดนจับกลุ่มด้วยฝีมือของเพอร์รี่ไวท์วัยหนุ่ม ซึ่งอนาคตจะกลายเป็นบก.แห่ง Daily Planet สำนักข่าวที่คลาร์กเคนและโลอิสเลนทำงานอยู่ โดยเขาก็มีคู่หูเพื่อนที่ชื่อว่าแฟรงกินสเติร์นที่มาคอยช่วยในการเปิดโปงลัทธิเหยียดสีผิวนี้ โดยพ่อของอเล็กซ์ก็เสียชีวิตจากการพยายามหยุดแผนการเปิดโปงของทั้งคู่ เมื่อเติบใหญ่อเล็กซ์ก็โดนชักจูงโดยตัวร้ายที่ชื่อว่าบลัดเทิร์สให้เข้าสู่วังวนแห่งความแค้น มอบสิ่งที่เขาสามารถไปแก้แค้นให้กับพ่อแม่ได้ โดยการนำเอาเทคโนโลยีวาร์ปอาวุธที่บลัดสปอตเคยใช้มาให้กับอเล็กซ์และนำอุปกรณ์นี้ไปฝังไว้ที่หน้าอก และฝึกฝนให้เขากลายเป็นบลัดสปอตคนใหม่ แล้วอเล็กซ์ก็ออกไล่ฆ่าผู้คน ซึ่งความโหดเหี้ยมรุนแรงกว่าบลัดสปอตคนแรกมาก เพราะเขาไม่สนวิธีการ ไม่สนการอ้อนวอนขอร้องชีวิตจากเหยื่อ เป้าหมายของเขาคือการจัดการทุกชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะผิวสี เอเชีย ชาวยิว จนเขาสังหารไปแล้ว 30 ศพ Superman จึงรีบออกตามหาตัวของอเล็กซ์ตามรอยที่เขาเข่นฆ่าผู้คน แต่ฝีมือของ Bloodsport คนนี้นอกจากจะโหดร้ายแล้ว ยังเฉลียวฉลาด มันมีการวางแผนวางกับดัก Superman ดักซุ่มโจมตี แถมจับตัวประกัน เพื่อไม่ให้ Superman เข้าถึงตัวได้ แต่เมื่อ Superman สามารถช่วยตัวประกันได้สำเร็จ อเล็กซ์เทรนก็พยายามหลบหนีฮะ แต่การหลบหนีของเขายิ่งทำให้คนตายมากขึ้นเข้าไปอีก เพราะมันฆ่าทุกคนที่ขวางหน้า บลัดเทิร์สจึงได้ส่งไฮเทคตัวละครวายร้ายอีกคน มาเสริมกำลังให้ Bloodsport ซึ่งความสามารถของไฮเทคก็ดันไปคล้ายกับ Bloodsport ครับ คือการวาร์ปอาวุธหรือหุ่นยนต์มายังที่ตัวเธออยู่ได้ แต่ความสามารถของเธอนี่แหละ เป็นสิ่งที่อเล็กซ์มองว่าเป็นการขโมยความสามารถของเขาไป ความบ้าของเขาจึงคิดจะทำร้ายเธอแทน ทั้งสองต่อสู้กันจนสุดท้ายทำให้มือของอเล็กซ์บาดเจ็บ เขาพยายามจะวาร์ประเบิดมาหาตัว แต่มือที่เรียกอาวุธบาดเจ็บจนไม่สามารถจับระเบิดอยู่ได้ ระเบิดทำงานและทำลายบริเวณนั้นจนพินาศไม่เหลือซากของอเล็กซ์ให้เห็น ใครๆก็นึกว่า Bloodsport คนที่2ตายไปแล้ว แต่เรื่องก็มาเฉลยครับ ว่าเครื่องมือวาร์ปได้วาร์ปตัวของอเล็กซ์ออกมาจากการระเบิดภายในเสี้ยววินาทีทำให้เขาสามารถหนีตายจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ จากนั้นเขาก็เก็บตัวและก็รอวันที่จะกลับมาเอาคืน Superman จนกระทั่งวันที่อเล็กซ์ได้มาเผชิญหน้ากับ Superman อีกครั้งหนึ่ง แต่การต่อสู้ครั้งนี้ Superman สามารถจัดการอเล็กซ์ได้อย่างง่ายดายด้วยความช่วยเหลือจากลอนทรูปที่สามารถค้นหาคลังอาวุธของ Bloodsport เจอ เขาจึงทำลายคลังอาวุธนั้นซะทำให้อเล็กซ์เวลาเรียกปืนมาที่มือของเขา ปืนนั้นไม่มาครับ ดันมาแต่เป็นเศษขยะอเล็กซ์เทรนต์โดนจับขังคุกที่สไตรเกอร์ไอซ์แลนด์คุกเกาะนอกเมืองเมโทรโพลิส ซึ่งไม่นานโรเบิร์ตดูบัวหรือบลัดสปอตคนแรกก็ถูกย้ายมาจับขังในที่เดียวกันอีก จึงเกิดการปะทะกันทั้งคู่ในเรือนจำ พวกนักโทษอยากได้ความบันเทิง ให้ผู้คุมจัดการต่อยมวยหาความเป็นหนึ่งในตำแหน่ง Bloodsport ขึ้นมา และผู้คุมก็ดันบ้าจี้จัดตามคำขอ และพวกเขาก็ขอความร่วมมือให้ Superman มาเป็นกรรมการในศึกการปะทะบนสังเวียนของทั้งคู่ซะด้วย แต่อเล็กซ์ก็จะใช้โอกาสนี้ในการแหกคุก สร้างการจลาจลเพื่อให้ตัวเองได้หนีรอดระหว่างการชก เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น อเล็กซ์เป็นรองมวยโรเบิร์ตครับ แต่เขาก็โกงด้วยการเสกอาวุธ ที่ให้คนภายนอกเตรียมไว้ให้ และยิง Superman จนอ่อนแรง จนนักโทษคนอื่นสามารถลุมทำร้าย Superman ได้ จากนั้นก็เริ่มกราดยิงไปที่ผู้คุม โรเบิร์ตจึงอัดอเล็กซ์และก็แย่งปืนมาได้ โรเบิร์ตรีบหนีออกจากสังเวียน โดยที่นักโทษก็เปิดทางให้ เพราะว่าที่นี่มีแต่คนรักโรเบิร์ตทั้งนั้นครับ อเล็กซ์เริ่มแจกจ่ายอาวุธให้กับนักโทษ เพื่อก่อการจลาจล แต่ Superman ก็สามารถไล่มาทันและก็จัดการนักโทษพวกนั้นได้ โดยทางด้านอเล็กซ์ก็รีบหนีออกไปข้างนอกครับ จนกระทั่งเขามาสวนทางกับโรเบิร์ตเข้าให้ อเล็กซ์โดนโรเบิร์ตจัดการอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นเองโรเบิร์ตมองว่า การมีอยู่ของอเล็กซ์นั้นเป็นอันตราย เพราะเขาเข่นฆ่าคนอย่างโหดร้าย แถมยังมีสภาวะจิตใจที่เหยียดเชื้อชาติในการต้องการทำลายเผ่าพันธุ์โดยเฉพาะคนผิวสีอย่างเขาด้วย โรเบิร์ตจึงตัดสินใจว่าจะต้องฆ่าอเล็กซ์ทิ้งซะ แต่ Superman ก็มาขัดจังหวะทำให้โรเบิร์ตไม่สามารถเหนี่ยวไกเพื่อปลิดชีพอเล็กซ์ได้ ซึ่งโรเบิร์ตก็รีบวิ่งหนีออกไปทางด้านหลังของเรือนจำและก็โดนผู้คุมยิงจนตายครับ Superman พยายามตามมาช่วยแต่ก็ไม่ทันการ นั่นจึงเป็นจุดจบของ Bloodsport คนแรก อเล็กซ์โดนจับเข้าคุกเหมือนเดิม แต่วีรกรรมของเขาทำให้ลัทธิไม่เป็นที่พอใจนักที่เกือบโดนคนผิวสีฆ่าตาย จึงสั่งให้สายของลัทธิที่อยู่ในคุกไปฆ่าอเล็กซ์ทิ้งซะ อเล็กซ์จึงถูกฆ่าโดยการจับเผาทั้งเป็นในห้องขัง ชะตากรรมของ Bloodsport ทั้งสองก็จึงตายอยู่ในคุกทั้งคู่ แต่หลังจากที่ Bloodsport 2 คนนี้ตาย ก็มี Bloodsport คนที่ 3 ปรากฏตัวในเล่ม Superman 652 ในปี 2006 ครับ โดยคนนี้ไม่เปิดเผยตัวว่าเป็นใคร เขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มวายร้าย Superman ที่จะมาล่าฆ่าหัว Superman หากใครฆ่าได้ก็จะได้เงิน 30 ล้าน แต่ Bloodsport คนนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นที่น่าจดจำ ด้วยระยะเวลาปรากฏตัวอันสั้น และก็ไม่ได้พูดถึงอีกเลยครับ หลังจากจักรวาล DC เข้าสู่ยุค New 52 จากเหตุการณ์ Flashpoint ก็ไม่มีการปรากฏตัวของ Bloodsport อีกเลย จนกระทั่งเร็วๆนี้ในยุค Infinite Frontier หลังจากที่จบเหตุการณ์ Dark Knight Death Metal ประวัติของ Bloodsport เวอร์ชันใหม่ก็ถือกำเนิดขึ้นในเล่ม Suicide Squad เล่มที่ 5 โดยเขาเป็นหนึ่งในสายลับที่ Amanda Waller ส่งให้ไปเก็บข้อมูลตาม Earth ต่างๆ ในโลกจักรวาลคู่ขนาน พร้อมกับได้ชุดใหม่ที่ใกล้เคียงกับฉบับภาพยนตร์ด้วยครับ และนั่นก็จะเป็นทั้งหมดของประวัติ Bloodsport นะครับ ส่วนเรื่องราวของ Bloodsport ที่อยู่ใน comic Suicide Squad สามารถติดตามได้ในสรุปเนื้อเรื่องของ Suicide Squad ในตอนหน้าครับ ส่วน DC Tory ในตอนต่อไปเรายังคงอยู่ในการเจาะประวัติของตัวละครในหนัง The Suicide Squad อย่าลืมติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ